วันนี้มายกศาลาครับผม ศาลาดูครับเป็นที่พักสงฆ์ครับเขาจะยกศาลาขึ้นใหม่ ครับก็มีจีวรมีสบงครับผมสบงพระสงฆ์ ก็มัดเข้าด้วยครับผมเป็น บ่งบอกว่าตรงนี้คือจะทำเป็นศาลานะครับผม ก็ footing ครับ footing ตรงนี้นะครับ ช่างเขาทำการใช้รถแมคโครครับรถแมคโครขุดลงไปเขาจนถึงดินเก่านะครับผม ถึงดินเก่าแล้วก็ทำการเทตอหม้อขึ้นมานะครับเท footing ขึ้นมา ทีมงานสุราจรช่างเดี่ยวซื้อเจ้าคือคักแท้
เวลาสัญจรเนาะ
สุราสัญจรเนี่ย
อ๋อ
ทีมงานสุราสัญจรโอ้
ว่าจะเอาเชือกมาให้ลืม เด้อเด้อ
มึงเริ่มมึงเริ่มคำยังไง
โอ้ขาด
คำคำตาสวด
ขาดขาดขาดปลาร้าตอนนี้ไง
อืม
คำตาสวดเหรอ
ตาสวดได้ไหม
แซ่บ
โอ้แซ่บมาสิเออ
จะไปยกกดไลค์ได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม
ว่างใส่ก็ได้
ฮะ
ว่างใส่ก็ได้
สวัสดีครับช่างเดี่ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ วันนี้ช่างเดี่ยวไม่รู้ทำอะไรครับเรียกมา จักเอิญว่าหยังโทรหาสามสายสี่สาย
โอ้ยอย่าหลงทางซะเถอะ
เอาอย่างไรช่างเดี่ยว
เอาเพื่อนเอาเสาเอกเสาโทไปลงก่อนเพื่อนสิมัดใส่
โอ้มาเอกเสาเอกเสาโท
ใส่ใส่นิ้วขึ้นสูงๆแล้วเด้อไว้ให้สร้างยามอย่างเดียว
ได้ได้ได้ อ่ะโอเคครับผมวันนี้เรามาที่บ้านโคกโขงครับผมโคกโขงหนองแก่งทรายเออสังคมเนาะ สังคมพัฒนา ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างครับช่วยวันนี้มายกศาลาครับผม ศาลาดูครับเป็นที่พักสงฆ์ครับเขาจะยกศาลาขึ้นใหม่ โอเคครับวันนี้จะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวจะได้กินข้าวก้นบาตรกันนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ คนมาวัดก็เยอะอยู่นะครับผม โอเคเอาวันนี้เดี๋ยวจะเอาเสาขึ้นรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเอาลักษณะไหนเอาลงไว้ไหนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เอาเสานะครับ เสาที่ เขาสั่ง มาแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับผม คือผมมารับงานนอกครับงานนี้
Okay.
ก็ตอนนี้นะครับผมก็เสาก็ไปเทียบแล้วครับ เสาเอกเสาโทครับผม ก็เป็นเสาหน้าหกครับ ความยาวหกเมตรนะครับผม ใช้เหล็ก เอส ดี สี่สิบ ครับข้ออ้อย ตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีการมัด เขาเรียกว่ามัดอักมัดใสตามภาษาอีสานนะครับผม
Wow.
นะครับเป็นตามประเพณีความเชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเขาจะทำพิธีกันยังไงครับผม
มือนี้เป็นมื้อสันยามดี มื้อเศรษฐีอมุตตโซ มื้อนี้ ลูกหลานบ้านเมืองจิกบัตอรหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สร้างลุกปุกขึ้น ในกุฏิวิหารหลังนี้ ให้มีความสุข ผมอูอามุนมานี่บ่ บ่
บอ
หัวอีแม่งองนี่บ่
บอ
ของเก้ากำนี่บ่
บอ
คำเก้าตุ้มนี่บ่
อันนี้ก็บ่แม่น
อยู่ซุ่มกินเย็นนี่บ่
เออมองอยู่ซุ่มกินเย็น
เอามัดให้แน่ มัดทางปากพร้อมเด้อมันสิคิด ห้อยเลยสัน ใส่หมานได้เนี่ยใส่หมานได้เนี่ย โลด เอาผูกมัดตะกอนตะกอนตะกอน
ตอนนี้ก็กำลังมัดครับมัดมัดเออเขาเรียกว่าชัยบ่ใส่บ่แนวแนวแนวใส่ป่า
ใส่ปลา
แต่ว่ามา
ใส่หลายใส่หลายปลาเต็มคลองเลย
เป็นประยุกต์ใช้เป็นเอ่อลักษณะของ เอ่อเป็นการกักเก็บเงินนะครับผมเก็บเงินในภาคอีสานเป็นความเชื่อนะครับผม
ผู้ใหญ่บ้านยืมโทรศัพท์นะครับ ผมยืมโทรศัพท์
แล้วก็จะทำการมัดสายสิญจน์นะครับผม บ่
ของอีปุ๊หมูสีนี่บ่
บ่
ยิกี้หางนาคนี่บ่
บ่
สักลากหางหงนี่บ่
อันนี้ก็บ่แม่น
ง่างงง่างอนนี่บ่เออบัด
เออมองนี่ละ
ยอดเลย
ครับก็มีจีวรมีสบงครับผมสบงพระสงฆ์ ก็มัดเขาด้วยครับผมเป็น บ่งบอกว่าตรงนี้คือจะทำเป็นศาลานะครับผม
ยามใดสิยก
ศาลา
สันเข่าเพิ่นสิได้มาสวดแต่ยังโต บ่ได้มนต์พระ
เอาละครับตอนนี้ช่างก็กำลังทำการตอกตะปูครับทีนี้ พร้อมแล้วสิ ช่างมือโปรทางนี้เล็บที่ออกเลยทางนี้ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมยกครับผม โอเคครับ เสาเอกเสาโทนะครับ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการเตรียมค้ำยันครับผม ก็เป็นเสานะครับ ที่มีความยาวหกเมตรครับผม
ว้าว
ก็ทีมงานช่างเดี่ยวครับ ทีมงานช่างเดี่ยว หัวหน้าช่างขึ้นเองเลย ก็เดี๋ยวผมจะทำการยกเสา นะครับ ยกเสา ยาวให้หมดซะก่อนนะครับผม แล้วผมจะเอาเสาสั้นนะครับผม นี่ เสาสั้นตรงนี้นะครับ มายกรอบนอกครับผม ก็มาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าเสาก็ไม่ได้เสาอยู่ร้านหรอก เรามารับงานจ็อบครับผม
Okay.
มารับงานจ็อบงานนอกสถานที่ครับผม ก็ ช่วยครับ ช่วยทำบุญครับผม ข้างบนนั้นถ้าท่านก็จะเห็นนะครับผมว่าเป็นสบงจีวรนะครับ เป็นที่บ่งบอกว่าตรงนี้จะทำเป็นที่ ของสงฆ์ที่พักสงฆ์นะครับ เป็นศาลาของพระสงฆ์ ครับก็ขอดูครับผม เดี๋ยวผมจะทำการยก ที่เหลือครับผม ตอนนี้ก็ยกตั้งขึ้นไป ประมาณหกต้นนะครับผมอีก สองต้นนะครับอยู่บนรถนะครับเป็นเสายาวนะครับหกเมตรตัวข้างข้างตรงนี้นะตรงข้างข้างตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นลักษณะเหมือนเสาสั้น จะทำเป็นเหมือน slope ลงนะครับผมก็น่าจะเคยเห็นกันนะครับผมว่าศาลาวัดจะออกลักษณะไหนนะครับผม ครับผมความยาวของเสานะครับอยู่ที่หกเมตรนะครับผม ก็ถ้าจะทำเป็นหลังคานะหลังคาทรงศาลาศาลาของวัดนะมันจะขึ้นไปอีกประมาณสัก อ่าสามเมตรนะครับผมถ้าห้องลักษณะนี้น่าจะขึ้นไปถึงสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบนะครับ มันจะขึ้นเป็นทรงแหลมๆขึ้นไปครับผม ทุกข้างก็จะ slope เดี๋ยวเดี๋ยวดู slope ก็จะรู้ครับว่ามันจะออกประมาณไหนครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ เอาเสานะครับเสากองที่อยู่ตรงนั้นขึ้นรถนะครับแล้วก็จะ วิ่งรอบเลยนะครับทีนี้ ก็ footing ครับ footing ตรงนี้นะครับ ช่างเขาทำการใช้รถแมคโครครับรถแมคโครขุดลงไปเขาจนถึงดินเก่านะครับผม ถึงดินเก่าแล้วก็ทำการเทตอหม้อขึ้นมานะครับเท footing ขึ้นมา ตอนนี้ก็ทำมาตรฐานครับผม มีลักษณะเหล็กขึ้นมาโอบตีนเสานะครับล็อกตีนเสาไว้ต่อไปก็จะทำการเทคานนะครับผมเทคานก็รถแมคโครขุดไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าแบบไปด้วยเลยนะครับผมถือโอกาส ช่างครับทีมงานช่างนี้เยอะครับผม ก็แบ่งคนหนึ่งทำหน้าที่อีกคนหนึ่งก็เข้าแบบรอคนหนึ่งก็มัดเสาครับผม ทีมงานมัดเสา ฝั่งนี้ก็เข้าแบบอีกคนก็ไปเลือกแบบมา ก็ทำงานเร็วอยู่นะครับผมเพราะว่าช่างเขามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ครับเจ็ดแปดคนครับผมทีมงานนี้ ก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้นะถ้าถ้าทำการไอ้ดิ่ง นะครับทำการดิ่งทำการวัดระดับ ทำเสร็จทุกอย่าง อ่าตีแบบครับผมตอนนี้ ห่อหน้าห่อตาก็ไปเห็นหน้าแล้วบัดนี้ ผู้สาวเห็นผู้เดี๋ยวผู้สาวสิเห็นหน้า <laughs> ว่า ครับตอนนี้ก็เริ่มทำการยกเสาสั้นลงนะครับผม เสาสั้นก็จะประมาณสี่เมตรห้าสิบนะครับผม ก็เอาลงเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เราจะให้ดูภาพรวมๆครับผมว่ามันจะสูงลักษณะไหนเดี๋ยวผมยกลงอีกซะก่อนนะครับผมแต่จะเห็นภาพ ทีมงานสุราจรช่างเดี่ยว รับสร้างบ้านต่อเติมทุกชนิด อ๋อ มีเสื้อทีมงานด้วยครับช่างเดี่ยว ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า อันนี้คือเบอร์โทรนะครับ กับอีก ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม สอง เจ็ด สอง หก สี่ นะครับ ทีมงานสร้าง ช่างเดี่ยวสุราจรครับผม ใน Facebook พิมพ์เข้าไปได้ครับ สุราจรเดี๋ยวจะเห็นครับ ช่างเดี่ยวว่าเหงามากไม่มีใครโทรหาเลย โทรเล่นกับแกหน่อยนะครับผม ทีมงานสุราจรช่างเดี่ยว ซื้อเจ้าคือคักแท้
สุราสัญจรเนาะ
สุราสัญจรเนี่ย
อ๋อ
ทีมงานสุราสัญจร
ว่าที่เราเชื่อมาให้ชื่อผมมาเจ้าอยู่
ช่างเดี่ยว รับสร้างบ้าน ไปทัวร์อยู่บ่เขาถ้าเขาจ้างนี่
ไปทัวร์ไปทัวร์ ไปทุกที่ที่มีทาง
ไปดูที่มีทางบ่มีทางก็สิบากไปแม่นบ่
บ่มีทางก็จะรถรุดรุดเข้า
เออ บ่มีทางก็สิอันหม่นไปก็สิอันเอาผ้าทางไปเอา
แล้ว อันนี้ภาษาตะกี้ก็บ่มีทางนี่
ฟังเลยซื้อรถพี่
รุดเอา
เออ
ไปสู่บอนที่มีทาง
สุราสัญจร
แต่ตกแรงเราหัวจุ่ม
ว่าแต่ว่าแต่อันสุราสัญจรไปได้เนาะ
ว่าจะมีว่าจะมีสุราไปได้เบิด
คักคักคักทีมงานนี่ อ่ะรับจ้างทั่ว ราชอาณาจักรครับผม ต่างประเทศได้ไปอยู่บ่นี่
ต่างประเทศก็ไปครับบ่มีโควิด
<laughs> ไปเบิดต่างประเทศก็ได้เนาะ
เสื้อนี่ใส่แล้วเมียป๋า
ไปยัง ใส่แล้วบ่มีเมา
กินกินเหล้ากิน กินบ่มีเมากินเหล้าจะเสียอย่างนึง เมียป๋า
กินแล้วเมียบ้า
ไหลเทื่อหนึ่งเลยลูกพี่ จะได้เมียประกาศลงเฟซเลยพอกันเลย
นำหาเมียในเฟซพุ่นน่ะโอ
เมียน้ำหา
บ่แล้วเมีย เมียนำมา
โอ้เมียนำหาโอ้ย โพดกับโพด
ไว้เสื้อรุนแรงเนาะ
ธรรมดาแล้วเนาะเสือสุราสัญจรเนี่ยเนาะ
อันนี้ทีมงานแม่บ้านทีมงานสุราสัญจรแม่บ้านสุดแดงสุดแดง
เออสุดแดงทีมงานแม่บ้านครับผม
Okay.
นู่นครับทีมงานแม่บ้านของช่างครับผม
ตามัน
อ่ะ ครับผมลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็ขึ้นไปแล้วครับแถวสั้นนะครับ เสาสั้นสี่เมตรห้าสิบกับตัวนี้หกเมตรนะครับผม ก็ดูแล้วครับลักษณะครับ ก็ slope จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าจั่วข้างบนครับผม จะทำสูงครับผม สูงบ่จั่วเทิงสูงบ่ จักเมตร
ตัวเทิงสูงแล้ว
ใช่จักเมตร
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
ดัง
สองเมตรห้าสิบนี่สูงเติบอยู่ได้นี่
สูงแล้ว
ตัวนี้ก็เฮ็ด slope ลงมาก็ได้
สันตะเข้
ต่ำลงมาจังหน่อยตัวนี้สันจะสันจะเคฝากฝากมานี่ นะ ก็ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม นี่ครับลักษณะ เสายี่สิบสี่ต้นครับ
ว้าว
รู้สึกว่าจะกว้างมากครับยังเหลืออีกอ่าไม่กี่ต้นครับอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถอีกนะครับแล้วก็ไปยกใหม่
ทีมงานอันนี้ทีมงานบ่มีเมีย เมียป๋าเบิด
เอาละครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมตัวสุดท้ายครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดมียี่สิบสี่ต้นครับผม
Okay.
ก็เป็นเสาทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นเสาหน้า หน้าหกครับผม อ่าความยาวหกเมตรนะครับผมมีแปดต้นนะครับเป็นเสากลางนะครับผม อ่าแล้วก็อีกที่เหลือครับผมก็จะเป็นเสาขอบครับสี่เมตรห้าสิบครับผมทำเป็นศาลาวัดนะครับผม อ่าโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการยกเสา วัดยังก่อนนะ
โนนขาว
วัดโนนอีขาวครับผม วัดโนนอีขาว อยู่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับผม
Okay.
เสาทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นนะ เป็นเสาหน้าหก อ่าหน้าหกหรือหน้าสิบห้าคูณสิบห้าเซนนะครับ ก็ตอนนี้ช่างก็ทำการตีแบบเรียบร้อยครับผม ตีแบบฐานแล้วเหลือแต่ ฐานซีแพ็คมาประสัน เมืองดูช่างกำลังเห็นอย่าง ช่างเดี่ยวทำอะไรครับ
ข้าวต้มมาเด้อ
กินข้าวต้มอยู่
ต้มต้ม
กับเมียง
ตำเมี่ยงตำเมี่ยงเมี่ยงคา
มามามา
เมี่ยงคาเมี่ยงคาเสียบเสียบจวดลวด
เมียงขาแซ่บๆโอ้
เออจวดจวด
จวดให้เบิ่งหน่อย
เอาเอาจวดดูช่างเดี่ยวจวดดู
เด้อเด้อ
มึงเริ่มมึงเริ่มคำยังไง
เอาคำยังไง
โอ้ขาด
คำคำตาสวด
ขาดขาดขาดปลาร้าตอนนี้ไง
อืม
คำตาสวดวะ
ไอ้ตาสวดหล่นไม่จังไร
ตาสวดได้ไหม โอ
แซ่บ้
แซ่บมาสิ
จะไปยกกดไลค์นี่แม่ เออ
โอเคครับทีมงานสุราสัญจร
Okay.
นี่ครับทีมงาน <laughs> สุราสัญจร ไปไปไปถั่วทีบครับสัญจรไปถั่วทีบ
ไปทุทีบทุทีบไปทุทีบ
เมียนำบ่
สุราสัญจรครับขอแค่มี ดีกี <laughs> ไปหมดทุกที่ครับ รับทำครับผม ทีมงานนี้เยอะครับประมาณเจ็ด
เอาขนมมานำเด้อ
ประมาณเจ็ดแปดคนครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ